สวัสดีครับเจอกันกับผมกิตติคนคำนวณนะครับคลิปนี้แนวทางหวยฮานอยครับเป็นหวยฮานอยปกติเนาะแต่ว่า ก็สามารถนำไปใช้ได้ทั้งสามนอยเลยนะครับ ไม่ว่ากันเพราะว่าก็มีหลายครั้ง ที่ไปตรงกับทั้งสามนอยนะครับ ไม่ดอยไหนก็นอยนึงอะนะครับ เป็นเพียงการนำเสนอข้อมูลตัวเลขที่ได้มาจากการ วิเคราะห์ผลหวยฮานอยย้อนหลังเท่านั้นนะครับ กิตติไม่รู้นะครับว่าหวยออกตัวไหนนะครับเป็นเพียงการ คาดการคาดเดาล่วงหน้าเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ เอาไว้เป็นแนวทางในการ ศึกษาเอาไว้เป็นแนวทางในการเรียนรู้ก็แล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับหากท่านใดเป็น สมาชิกใหม่เป็นท่านผู้ชมใหม่ ของกิตติคนคำนวณนะครับทั้งทาง YouTube Channel กิตติคนคำนวณและเพจ Facebook กิตติคนคำนวณนะครับ ฝากกด Subscribe กดติดตามนะครับ กดรูปกระดิ่งให้กิตติคนคำนวณด้วยนะครับแล้วท่านจะไม่พลาดทุกคลิปวิดีโอที่ผมอัปโหลดขึ้น YouTube ครับ ผมก็วงให้เลยนะนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เมื่อวานนี่หวยไทยเนาะผมก็เลยไม่ได้ลงแนวทางหวยฮานอย นะครับ ทั้งที่ทางบ้านส่งมาแบ่งปันแล้วก็ ในสูตรของผมเองนะครับ ผลฮานอยเมื่อวานนี่สี่ศูนย์แปดนะครับบนส่วนล่างก็ศูนย์แปด ศูนย์แปดบนศูนย์แปดล่างนะครับสบายตัวเลยนะครับถ้าใครใช้งานตัวนี้นะ เดี๋ยวผมมาไล่เรียงให้ฟังทีหลังนะครับผมก็จะ ติ๊กตัวที่เน้นให้แล้วกันนะครับเผื่อท่านใด ไม่ชอบฟังอะไรยืดยืดยาวๆนะครับนะแต่ถ้าท่านใดอยาก อยากรู้แนวทางในการนำไปใช้งาน ผมก็พร้อมที่จะเล่าให้ฟังนะครับผมจะเล่าให้ฟังในทุกๆคลิปนั่นแหละ นะนี่คือ ทั้งหมดที่ผมให้เน้นนะครับ เนาะ แล้วก็ต่อจากนี้ไปก็จะเป็นการอ่า อะไรล่ะบรรยายเรียกว่าการบรรยายแล้วกัน บรรยายแนวทาง บรรยายแนวทางทั้งหมดที่ผมเอ่อ คำนวณมานะครับเนาะ สองแปดหกสี่ศูนย์นี่คือเลขคาดการณ์ในวันนี้นะครับนะ แปดสี่ศูนย์คือเลขที่ เด่นในเมื่อวานเนาะวันที่สิบหกนะครับ วันนี้อยู่ในเลขคาดการณ์หมดเลยนะครับผมเพิ่มมาใหม่เพียงเลขสองกับเลขหกนะ เฮ้อมีเลขแค่สามตัวเองเมื่อวาน สี่แปดศูนย์นะครับ เอ่อผมวางสองกับแปดบนนะครับเด่นสองรองแปดส่วนล่างผมวางหกกับสี่นะครับ เด่นหกรองสี่ เลขคู่หมดเลยนะครับนะแม้แต่เลขคาดการณ์นะสอง สี่ หก สอง สี่ หก แปด ศูนย์นะครับเลขคู่หมดเลยห้าตัว นะโอ้โหเล่นง่ายๆครับวันนี้เล่นง่ายๆอันนี้ไม่ได้นัดหมายนะครับ อันนี้วันนี้ไม่ได้นัดหมายเนาะ มันมาอย่างนี้จริงๆ ตั้งแต่วันที่สิบห้านะวันที่สิบห้าเดอะ สี่สองแปดกับสี่ศูนย์นะครับวันที่สิบห้า สี่สองแปดกับสี่ศูนย์ผลหวยฮานอย ปกติวันที่สิบห้านะเออเลขคู่สองวันแล้ว อือฮึ นี่ไง นะครับสองสี่สองแปดข้างล่างก็สี่ศูนย์ เออเออเออนะครับเล่นง่ายๆเล่นเลขคู่เลขคี่นี่แหละง่ายดี <laughs> มาดูที่แนวทางสองตัวนะครับอย่างที่บอกไว้ตัวที่ผมเน้นก็ในวงกลมสีแดงนั่นแหละนะครับแค่นั้น นะ ตัวเลขสองตัวบนล่างสีน้ำเงินนะครับทั้งหมดยี่สิบห้าชุด สอง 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 แปด สอง หก สอง สี่ สอง ศูนย์ หก สอง หก แปด หก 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 สี่ หก ศูนย์ แปด สอง แปด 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 หก แปด สี่ แปด ศูนย์ สี่ สอง สี่ แปด สี่ หก สี่ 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 ศูนย์ ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด ศูนย์ หก ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์ทั้งหมดยี่สิบห้าชุดครับ เนาะ เอ่อ ถ้า สองตัว ถ้าเข้าสองตัวบนล่างนะครับบนหรือล่างอย่างใดอย่างหนึ่งก็กำไรนิดหน่อยนะนะครับถ้าวางทั้งบนทั้งล่างนะครับ ยี่สิบห้าชุดก็บนล่างก็ห้าสิบชุดเนาะแต่ถ้ามาทั้งบนทั้งล่างนี่ก็กำไรเยอะอยู่นะนะครับ เพราะว่าฮานอยไม่มี ไม่มีจ่ายครึ่งเดียวเนาะจ่ายเต็มนะครับนะ ส่วนตัวเลขสีดำก็คือแนวทางเพิ่มเติมเนาะผมเอาเลขเด่นนะครับ สองกับหกมาวินคู่กับเลขดับก็จะมีสอง หนึ่ง สอง สาม สอง ห้า สอง เจ็ด สอง เก้า หก หนึ่ง หก สาม หก ห้า หก เจ็ด หก เก้า ทั้งหมดสิบชุดนะครับผมไม่กลับนะครับนะ แต่ถ้าท่านใดเชื่อมั่นในแนวทางเลขวิ่งเนาะ ก็นำไปรูดเลยก็ได้นะครับทั้งหกทั้งสอง มาที่แนวทางเลขสามตัวนะครับสองบรรทัดแรกคือ เอ่อ สิบชุดไม่เบิ้ลไม่ตองไม่หามจากเลขคาดการณ์ห้าตัวนะครับนะก็จะมีสอง แปด หก สอง แปด สี่ สอง แปด ศูนย์นะครับวงให้เรียบร้อยแล้ว แปด หก สี่ แปด หก ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ หก สี่ สอง สี่ ศูนย์ สอง สี่ ศูนย์ แปดแล้วก็ศูนย์ สอง หก สิบชุดไม่เบิ้ลไม่ตองไม่หามจากเลขคาดการณ์ส่วนบรรทัดที่สามนะครับก็จะมี เลขตัวเลขสีดำแซมมาด้วยก็คือเลขดับในวันนี้เนาะ วางหลักร้อยแล้วก็เลข คาดการณ์บนนะครับนะวิ่งบนสองตัวนั่นแหละ สิบกับหน่วยตามลำดับก็จะมีก็จะมีหนึ่ง สอง แปด สาม สอง แปด ห้า สอง แปด เจ็ด สอง แปด เก้า สอง แปดนะครับส่วนสองบรรทัดสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นเลขดับเนาะหนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้าผมนำมาวินเป็นเลขชุดสามตัว ก็คือเลขคี่หมดเลยนะเนี่ยหนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้านะครับเลขคี่หมดเลย เออ เลขคี่เออแปลกๆดี หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง สอง เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า สาม ห้า เจ็ด สาม ห้า เก้า ห้า เจ็ด เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เก้า หนึ่ง โอ้ อะไรของกิตตินี่เจ็ด เก้า หนึ่งนะครับสองชุดเลย เจ็ดเก้าหนึ่งแล้วก็เจ็ดเก้าสามนะครับนะต้องขออภัยด้วยนะเจ็ดเก้าสาม แล้วก็เก้าหนึ่งห้านะครับทั้งหมดสิบชุดไม่เบิ้ลไม่ตองไม่หามเช่นกัน นี่คือผลหวยวันที่สิบห้ากับสิบหกเนาะ นะครับ ผลหวยวันที่สิบห้ากับสิบหก ไม่เบิ้ลไม่ตองไม่หามด้วยนะสามตัวบนครับ เลขคู่ด้วย ขอให้เป็นคู่อีกนะวันนี้นะครับขอให้มาคู่อีก แนวทางสามตัวนะครับถ้าจะนำไปใช้งาน มือผมเป็นฮาคิเลยใครดูการ์ตูนเรื่องวันพีซจะรู้ว่าฮาคิคืออะไร <laughs> ขับมอเตอร์ไซค์ไม่ได้ใส่ถุงมือ ดำหมดเลย ยี่สิบห้าชุดไม่เบิ้ลไม่ตองไม่หามนะครับเนี่ย ถ้านำไปใช้งานนะครับในการลงทุนทั้ง แค่สามตัวบนนะนะครับ ถ้ามันแตก ฝั่งเลขเด่นที่ผมกำหนดมาหรือฝั่งเลขดับที่ผมกำหนดมาเนี่ย สองบรรทัดแรกกับสองบรรทัดสุดท้ายนะบรรทัดกลางนี่ไม่นับนะบรรทัดกลางนี่เผื่อฟุกนะครับ ยี่สิบชุดหรือยี่สิบห้าชุดเนี่ยกำไรนะครับถ้าแตกแค่สามตัวโต๊ดก็พอแล้วนะครับ นะ โอเคนี่คือทั้งหมดในวันนี้นะครับผมก็จะ ทิ้งภาพนี้ไว้สักครู่นะครับเดี๋ยวก็ขอลาไว้ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กิตติคนคำนวณด้วยนะครับ